โอ้ยใช้ได้เลยว่ะ
เอาละเกมในครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้ก็กลับลงทำการแข่งขันกันต่อสำหรับเกมระหว่างนิธิกับเพียบครับเกมในครึ่งเวลาแรกครับเป็นนิธิครับโดนนำไปก่อน0-1ครับแล้ว comeback กลับมา3-1ครับดูครับ โอ้เรียกว่า comeback กลับมาแล้วอย่างยอดเยี่ยมครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ แล้วท็อปดีลงมาเอกจับลงสวยครับแล้วให้มาจังหวะสองไหลมา ไปทิ้งออกไปก่อนครับโอ้ในครึ่งเวลาหลังนี่ทางด้านเพียบนี่ไป ดูว่าตอนนี้เปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูครับ เอาผู้รักษาประตูออกมาเล่นแล้วเอาเซนเตอร์ฮาล์ฟให้ตรงไปเป็นผู้รักษาประตูแทนครับแม่
เสื้ออะไรอาเจนนะ อยู่ข้างล่าง
พลิกมาแล้วตู่เอ้าแต่ลอดขามาสวยโอ1-2โตยิงหักข้อไม่ตรงกรอบครับนิชิต ครับเป็นตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับเทียบ ปาดยาวขึ้นมาสวยครับแล้วจังหวะสุดท้ายเอ้ามาผู้สาประตู ออกมาทำให้กองหน้าของทางด้านเทียบนี่เสียจังหวะครับถือว่าออกมาแล้วก็ทำได้ดีครับ ผู้สาประตูครับ
ดึงตะข่ายดิเฮ้ย เอ้ยล่วงมาหน่อย
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับคิด ไปเองครับมาดูว่าเพื่อนประคองอยู่ใกล้ๆไม่ส่งครับฝ่าออกมาทางซ้ายครับเอก ปาดข้ามออกมาทางขวาครับโต เอาขึ้นมาทางขวาสวยครับให้มาพลิกไม่ได้แล้วตู้จังหวะนี้ยังถึงบอลก่อนครับ ไปชันแหลบจังหวะสุดท้ายหนูมาได้ครับแล้วอู้ให้ลูกนี้ง่ายเกินไปครับท็อปโอฟาวตั้มไปใช้มือต้องบอกว่ายกขึ้นมาขวางนิดนึงครับ แม้ว่าจะไม่ค่อยรุนแรงแต่ก็ทำให้ผู้เล่นของทางด้านนิธิเสียจังหวะไปครับเมื่อสักครู่ แล้วมาดูครับฟรีคิกของทางด้านนิธิครับ
มีบอลเตะเพื่อนเตะ กูไม่เตะไง
แหมดูครับโยกไม่ผ่านบังจังหวะนี้นิธิ กูจะไปแตะลอดขาไม่ได้แล้วดูว่าหลุดมาแล้วยิงโอ้เหลือเชื่อตั้มยิงไม่เข้าครับจังหวะนี้อูน่าเป็นประตูจริงๆครับ เพียบครับโอ้จังหวะนี้ต้องบอกว่าปล่อยบอลไหลทำได้ดีแล้วจังหวะแรกครับแล้วจังหวะตีด้วยซ้ายเท้าอาจจะไม่ถนัดครับ โอ้โหจิ้มฉีกจ้าว่าคู่ไม่ตรงต่อดูเสาสองไปนิดเดียวครับโอ้โหผู้เสาตูนี้เกือบจะหมดสิทธิ์แล้วครับ โอ้น่าเสียดายมากครับเพียบครับไม่ได้ประตูที่สองครับ แก้มาสวยตรงกลางครับนิธิจันไหลลอดไม่ผ่านครับ แล้วฉลับออกข้างไปเป็นลูกทุ่มมาด้านซ้ายด้วยครับของเพียบครับมาครับ เกมในครึ่งเวลาหลังตอนนี้ดูเหมือนจะกระปี้กระเป๋ามากขึ้นครับ ยิงไม่ได้ครับโอ้โหนี่เตะไม่โดนครับตั้มแล้วเดินสวนกับนิธิมีสองคนที่หนูดักบอลได้ยอดเยี่ยมมากครับตอนนี้ ไหลทางขวาโอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกว่าแท็กเอเหลี่ยมเสียเปรียบครับ ยืนอยู่ข้างหลังครับ จะไปวิ่งตามช่องนี่ต้องบอกว่าโอ้เหลี่ยมว่าคู่เสียเปรียบทีเดียวครับ เป็นตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมาครับนิธิ ปากสั้นๆออกมาโต กลับมาตั้งกันใหม่ครับโตขอสร้างฟ้าออกมาไม่ถึงเพื่อนซะแล้วครับดักกลับมาได้ครับเพียบแท็ก เก็บบอลลงมาไปยิงลูกนี้โอ้โหหน้าเสาแรกครับมาเกือบได้ครับ บอลไปเข้าด้านข้างตาข่ายเกือบแล้วเมื่อสักครู่โอ้โหทำได้ดีมากครับ โอ้ ท็อปพลิกแล้วดูว่ามองทางซ้ายอยู่ เปลี่ยนเอาไว้ทางซ้ายครับเอกกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ทางฟ้าออกมาโต ตั้งป้อมแล้วดูครับมองในกรอบอยู่จังหวะนี้ยังให้สั้นๆครับท็อป โอ้พลิกเข้าซ้ายแล้วดูนี่ข้างถนัดเลยว่าจังหวะนี้ได้กดเต็มๆแต่ว่าเหมือนมันหักข้อไม่ค่อยดีครับจังหวะสุดท้าย เคาะเล่นสั้นเลยครับ เน่งเปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ไม่ถึงครับดักกลับมาท็อปเอาแล้วตอนนี้ไปรอบอลนานหรือเปล่าตั้มดักกลับมาได้เปิดโอ้โหจะเปิดให้แท็กลูกนี้น้ำหนักไม่ได้ครับ โอ้จังหวะสุดท้ายน่าเสียดายครับเพียบจังหวะเมื่อสักครู่อุตส่าห์ไปดักกลับมาได้แล้วเชียวครับ สองสามคนเมื่อสักครู่แต่ว่าเปิดจังหวะนี้ไม่ดีครับตั้มโอ้โหวันนี้ถ้าเกิด มีโอกาสแล้วทำได้อย่างน้อยต้องน่าจะสักประตูสองประตูครับเพียบ น้องแม่มองลูกนี้ออกหลังไปครับ ย้อนกลับมาโตจังหวะที่เตะขึ้นครับยังได้อยู่โตพลิกเข้าซ้ายแล้วไหลออกไป ยิงไม่ตรงกรอบครับ แม่ขยับจะเปิดยาวดูครับ ตรงปาดยาวขึ้นมาโอ้แล้วแม่เกือบถึงปั๊มครับมงทิ้งเอาไปได้ครับคิดกองหลังตัวสุดท้ายของนิธิครับ ตั้มพลิก แม่ผู้ตัดสินให้ เป็นเพียบนี้ให้ฟาวล์แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับ จะเป็นนิธิศ จะเปลี่ยนตัวครับ ผู้ตัดสินดูด้วยครับจะเปลี่ยนตัวครับนิธิศครับ จะเอาทางด้านโตออกมาแล้วครับครับ แล้วมาดูฟรีคิกครับของ เพียบครับโอ้จังหวะนี้สำคัญครับอยู่ที่บอลนี่เป็นทางด้านพี่เหน่งครับทำมาแล้ว1ประตูครับวิ่งซอยเท้าเข้ามาแล้วยิงโอ้โหว่าน้ำหนักได้ครับแต่ว่าจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับแต่ใกล้เคียงครับ โอ้เกือบจะเสียบสามเหลี่ยมเหมือนกันครับแต่บอลสุดท้ายนี่โอ้หลุดออกนอกกรอบไปไม่เยอะครับ เกือบไปแล้วครับ แท็กให้ตรงกลางมาสวยปั๊มและ1-2มาทางขวาแท็กจับบอลแรกไม่ดีคืนกลับมาเปิดจังหวะเดียวปั๊มไหลแล้วยิงโอ้โหสุดคลาสสิกเลยครับประตูนี้ครับมาหลอกกันหลังหักเลยครับนิธิศโอ้จังหวะนี้ให้กันสามประสานครับมาต้องชมครับดูครับ1 2 3แล้วเป็น ตั้งครับจังหวะสุดท้ายแก้ตัวสำเร็จครับไล่มา2-3ครับอาเกมสนุกแล้วครับตอนนี้ขออีก1ประตูก็จะกลับสู่เกมครับเทียบ โอ้การเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นของพวกเขาตอนนี้มีความหมายแล้วครับไล่มาเป็น2-3ครับขออีกหนึ่งครับนิธิศจะผ่อนไม่ได้เหมือนกันครับดูครับตอนนี้เกมของเพียบต้องบอกว่าโมเมนตัมนี่เทมาแล้วครับเอาครับเวลายังเหลืออีกเยอะด้วยครับโอ้เกมแบบนี้สนุกครับ เพียบในครึ่งเวลาหลังจุดที่น่าจะสังเกตได้เลยคือพวกเขานี่พอนิธิศจับบอลได้นี่ถึงตัวทุกคนครับดูครับ ความขยันนี่ตอนนี้เริ่มเอามาใช้แล้วครับสำหรับเพียบครับบางทีความสามารถเฉพาะตัวอาจจะสู้ไม่ได้อ้าวแล้วจังหวะนี้เอาฟาวแน่นอนขอโทษเพื่อนด้วยเอาตั้งครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันในสนามครับยังไงไปขอโทษกันด้วยครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนครับอีกหนึ่งตำแหน่งครับตอนนี้มา standby รอข้างสนามแล้วครับทางด้านโอ๊ตครับ ลงมานี่จะเล่นตรงไหนครับเดี๋ยวต้องดูครับ ปกตินี่ตำแหน่งตามจริงๆครับพวกโอ๊ตนี่เล่นเป็นผู้สองตัวครับ ในฤดูกาลนี้มาเป็นตัวผู้เล่นครับ ครับ อย่าพลาดไปใช้มือก็แล้วกันครับ ฟรีคิกครับคิดเปิดอย่างเดียวครับแล้วก็โอ้โหจังหวะนี้กะยิงเลยครับคิด บอลเกือบจะเสียบใต้คานบอลครับแต่ว่าผู้ศัตรูยังไม่พลาดครับตบทิ้งเอาไว้ได้ครับ ไปเตะมุมทางด้านซ้ายครับของนิธิศเล่นสั้นครับยิงยัดลูกนี้โอ้โหเตะทิ้งได้เสาแรกแล้วก็เตะทิ้งออกมาจังหวะนี้ขวาก็เพียบถึงบอลก่อนครับตั้งครับ ถึงบอลก่อนแล้วโดนสะกิดมานิดหนึ่งครับจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟรีคิกตั้งเตะจากฝาประตูขึ้นมาครับ ปั๊ม ให้ปั๊มพลิกลูกนี้แหมจะพลิกไปไม่ได้ครับเจอโอครับเตะทิ้งออกไปได้อย่างได้เป็นลูกทุ่มครับเลนสั้นมา พี่เน่ง ให้ย้อนกลับไปสวยแล้วทางขวาว่างครับน้อง เปิดย้ำกลับมาไม่ถึงชนะครับดักกลับมานิทิศไอ พลิกสวยครับแล้วไปต่อตรงกลางว่างเลยครับไอแม่จังหวะนี้แย่งที่บอลครับตามให้มา3-2ครับจังหวะนี้ปั๊ม แท็กจับแล้วยิงโอ้โห ไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายจับบอลแรกไม่ดีครับแท็กจับแล้วบอลมันไม่ไปข้างหน้าครับ โอ้โหจังหวะนี้จับแล้วบอลมันกระดอนขึ้นมาพยายามจะอาศัยจังหวะที่บอลกระดอนขึ้นมาบอลแรกครับแต่ว่าบอลมันไปฉลับกองหลังของนิธิครับ เรามาดู corner kick ก็เปิด cross มาตรงกลางโหม่งทิ้งได้แล้วจะสวนกลับจังหวะสุดท้ายโอ้โหโอ๊ต ว่าแตะบอลลูกนี้ต้องโยนกุญแจมอเตอร์ไซค์ไปด้วยเลยโอ้แตะบอลแรงเหลือเกินว่าจังหวะสุดท้ายจะสวนกลับนิทิศแม่ดูเล่นจังหวะนี้ไม่ดีเองครับ โอ้ถ้าสวนดีๆเมื่อสักครู่มีโอกาสที่ได้ประตูที่4ครับพวกเขาครับ เพราะว่ากองหลังของเพียบเนี่ยเมื่อสักครู่นี่ดันกันขึ้นไปหมดแล้ว โอ้จังหวะดูครับสกอร์แบบนี้บีบให้พวกเขาต้องเล่นเกมรุกครับ แล้วโอ้โหหลอกสวยมากครับเอกจังหวะนี้ล้มไปผู้ตัดสินว่ายังไงครับฟาวแน่นอนครับ ต้องระวังครับจังหวะไปเบรกเกมหรือว่า ไปตัดเกมคู่ต่อสู้แบบนี้ต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินโอกาสโดนใบเหลืองมีต้องระวังครับ มาดูฟรีคิกบริเวณกลางสนามของนิธิครับจะเปิดเข้าไปครับรับหน้าที่โดยคิดครับโยนคอสเข้ามาไม่ผ่านมาจังหวะนี้พี่หนูเตะผิดเหลี่ยมครับ บอลสุดท้ายนี่สปินออกหลังไปเป็น corner kick ทางด้านซ้ายครับ ให้ยัดเข้ามาโอ๊ตจับไม่ดีครับจังหวะนี้แท็กเปิดให้เพื่อนบอลฉลับแล้วตู้ว่าจังหวะนี้ปั๊มกับคิดใครถึงก่อนกันครับ คิดถึงก่อนครับโอ้โหก้มหน้าก้มตาวิ่งแข่งกันอีกมากดูครับอย่างกับ100 เมตรชายเลยครับ เปิดทิ้งโอ้โหขนาดเส้นมาดีแต่ว่าเพื่อนจับบอลไม่ค่อยดีครับจังหวะสุดท้าย เป็นบอลทุ่มครับขนานเส้นขึ้นมาเพียบบอลตกคิดลูกนี้ไม่อากาศจังหวะบอลไม่ค่อยดีครับคิดแล้วตั้มไม่ปล่อยให้ออกข้างเลยเกือบเสียเหมือนกันครับจังหวะสุดท้าย เล่นเร็วเลยครับ ปั๊มพลิกลูกนี้เข้าขวาไหลกลับมาพี่หนูเปิดจังหวะเดียวแล้วก็โอ้โหไปไหนไม่รู้ครับแม่จังหวะนี้ ต้องปั่นนี่กว่านี้ครับจังหวะแบบนี้ครับบุกขึ้นมาแต่ละชุดครับของทางด้านเพียบครับ ต้องพยายามขึ้นมาแล้วต้องทำให้ได้ครับ โอ้ย้อนกลับมาสวยครับโอ๊ตทางขวามีเพื่อนว่างอยู่ไอ้จับบอลยาวเลยมาเอาแต่ทิ้งมาเป็นของนิธิครับ จับ ล็อกเข้ามาโอคืนโอ๊ตโอ้โหล้มลุกคลุกคลานครับจังหวะสุดท้ายเอาลองคิดไปเล่นลูกนี้ยากกว่านิดนึงต้องเตะทิ้งครับโอ้โหนี่ครับปั๊มต้องชมความขยันเลยครับสามคนของนิธินี่ปั๊มนี่ไล่คนเดียวเลยครับข้างหน้าครับ ดูครับใช้ความขยันแล้วก็ความแข็งแรงให้เป็นประโยชน์ครับ บังเหลี่ยมหนากว่าครับกระโดดมาพี่หนูถึงก่อนหรือเปล่าอ้าวเอกดักกลับมาได้ครับนิธิจะสวนกลับ3คน1 2 3ขึ้นมาเลยซ้ายจับแล้วยิงไม่ผ่านของเราเน่งๆโอ้โหจังหวะนี้น่าจะได้ครับนิธิ โอ้เตะไม่ตรงกรอบว่าจังหวะสุดท้ายครับแม่น่าเสียดายจริงๆครับ โอ้โหดูครับว่าตอนนี้เกมดำเนินมาถึง นาทีที่ต้องบอกว่า14ของครึ่งเวลาหลังแล้วครับ ครับ ย้อนกลับมา ยิงลูกนี้เอ้าจังหวะสองโอ้โหตั้ม เตะทิ้งออกไปเลยครับผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับข้างสนามครับของนิธิครับ ผู้ตัดสินดูด้วยครับข้างสนามครับ เอาละครับใครจะออกโอ้จะถอดโอ๊ตออกอีกแล้วครับมานี่โอ้โหตามตำแหน่งมาเล่นเป็นผู้รักษาประตูด้วยซ้ำครับสำหรับโอ๊ตครับมาฤดูกาลนี้มาเป็นตัวผู้เล่นครับ เราดูเตะมุมครับโยนคอสไปเสาสองลูกนี้โอ น่าจะทันหรือเปล่าเอาไม่ออกผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ พลิกกลับมาโอ้ฟ้าครับแท็กครับขอโทษเพื่อนด้วยครับจังหวะแบบนี้ครับ
เหนื่อยเมื่อกี้ไปซิทอัพเมื่อกี้แม่งงมากวันที่เหนื่อย
แล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้สำคัญครับของในหน้านี้ทิศครับ มีโอกาสครับที่จะทำประตูขึ้นนำอีกลูกหนึ่งครับไหลมาโอ้โหคิดว่าเพื่อไหลมาไม่ตรงจังหวะก็ต้องยึดคืนกลับมาตั้งกันใหม่ไอเบิ้ลจังหวะเดียวลูกนี้ไม่ถึงครับโอ้โหเป็นตั้งใจจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับเพียบ พยายามจะรีบครับดูครับเพียบโยนขึ้นมาสองคนแต่ว่ามันสูงเกินไปครับโอ้โห แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นอีกคนหนึ่งครับตั้งข้างสนามตอนนี้เปลี่ยนจะเอาโตลงมาครับ เอาทางด้านไอซ์ออกไปเลยครับมาแล้วครับเป็นอีกหนึ่งคนครับตอนนี้ครับตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับนิธิ โอ้สำคัญครับตอนนี้เวลานี่ ดีพวกเขาครับให้ต้องเล่นเกมบุกออกแล้วจังหวะนี้จะสวนกลับครับเพียบตั้มพักแล้วโดนชากีดนิดนึงผู้ตัดสินให้ฟาวล์เจ้าบอลไม่ตรงจุดครับ นี่การจะเล่นเร็วในแดนตัวเองได้ครับอย่างน้อยๆฟุตบอลต้องตรงจุดครับหรือว่าลูกบอลก็ต้องนิ่งด้วยครับหลายๆจังหวะครับผู้ตัดสินก็จะให้มาเล่นใหม่ก็ยังไม่ตรงแม่จะรีบไปไหนครับใจเย็นๆครับ เพียบนี้ต้องบอกว่าสกอร์ตามหลังแค่ลูกเดียวก็ตอนนี้โอกาสที่เขาจะกลับมาในขอแค่1ประตูเท่านั้นครับเอาแล้วมาดูว่าฟรีคิกในแดนตัวเองครับเปิดครอสเข้าไปสอง ว่าบอลสูงไปนิดหนึ่งครับจังหวะนี้แล้วก็น้ำหนักไม่มีครับ ข้ามคานแล้วก็ไม่มีอะไรครับ
วันนี้ร้านข้าวเปิดป่ะจริง แม่งโคตรหิวยังไม่กินข้าวเย็นเลย
ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับนิธิศ เปิดลึกขึ้นหน้ามาเอาแล้วไปปล่อยบอลตกจังหวะนี้โอ้โหรอบอลนานเกินไปครับจังหวะสุดท้าย มานี่ครับไปรอบอลตกนานไปแล้วไข่มาสวยครับท็อปพลิกไม่ได้ปิงเอาเราจะสวนกับปั๊มข้างหน้ามีครับปั๊มเปิดเปลี่ยนไม่ถึงเพื่อนครับเอกดักสวยแล้วจะสวนกลับครับนิธิศขึ้นทางซ้ายครับเอกพาหลบมาหนึ่ง จะหลบสองออกไปได้แล้วไปทางซ้ายครับเปิดขึ้นมาเพื่อนเล่นไม่ได้จังหวะสอง โต๊ะล็อกไม่ผ่านนี่ครับโอ้โหมาดูครับจะเกือบจะโดนเขาเตะแท็กนี่โดนสวนกลับมาครับ มาเกือบจะได้เหมือนกันครับดูครับนิธิศ เตะทิ้งออกไปยังได้เป็นเตะลูกทุ่มทางด้านขวาครับนิธิศ โอ้เกมนี้ถ้าพวกเขาเก็บอีก3คะแนนนี่ต้องบอกว่าโอกาสที่พวกเขาจะเป็นจ่าฝูงนี่ต้องบอกว่าเปิดกว้างแล้วสำหรับนิธิศครับอย่างน้อยๆก็2แมตช์แรกครับพวกเขา กำลังจะเก็บ3คะแนนรวดครับแม้ว่าเกมยังไม่จบก็จริงครับแต่ว่ายังนำอยู่3-2ครับ โตแม่พักลงสวยจริงๆครับ ให้เดี๋ยวมาท็อปวันนี้ท็อปนี่ยังดูเงียบๆอยู่ครับถือกลับไปตั้งกันใหม่ครับคิด โต ให้บอลลูกนี้ง่ายนิดนึงครับ เอาแล้วโดนสวนก็มาโอ้ใจร้อนเกินไปครับไอ้ จังหวะนี้น่าจะใจเย็นกว่านี้สักนิดหนึ่งครับ
เขียนชื่อให้หน่อยชื่อแล้วก็เบอร์ข้างหลังตรงคำว่าโนอ่ะ อันเนี้ยโทษนะครับโทษนะครับ
มาดู ถูกไก่มาดองโป่งทิ้งแล้วจะสวนกลับเพียบยังไงครับปิงโอ้ จังหวะนี้เล่นยากครับว่า อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับเพราะฉะนั้นเกมในคู่ถัดไปยังไงเตรียมตัวได้เลยครับจะเป็นเกมระหว่างทางด้านเอราวัณ FC ครับจะลงสนามเจอกับกินนี่การ์ดครับยังไงคู่ต่อไปครับเตรียมตัวได้เลยครับ จบจากเกมคู่ระหว่างเพียบกับนิธิครับในคู่ที่2ครับเป็นเกมระหว่างเอราวัณ FC กับทางด้าน กินนี่การ์ดครับยังไงเดี๋ยวเตรียมตัวได้เลยครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่ไปเข้าจากด้านหลังครับผู้ตัดสินอยู่ตรงนั้นครับ ให้ฟาวล์กับนิธิทันทีครับ เอาละครับเดี๋ยวดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ครับของนิธิถ้าเข้านี่ความห่างจะเป็น2ประตูนี่ต้องบอกว่าเกือบจะต่อฝาโลงได้ทันทีครับเอาแล้วมาดูว่าฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษทางขวาครับ คิดยิงแล้วก็ต้องหูนี่ครับตรง super save ครับมา ตามตำแหน่งกันจริงๆเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับมาแต่ดูกันในคลิปหลังมาเล่นเป็นรับบทเป็นผู้รักษาประตูแล้วทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ อย่างน้อยๆก็ไม่เสียประตูเพิ่มแล้วได้กลับมาด้วยครับเพียบต้องการอีก1ประตูครับ นาทีสุดท้ายตอนนี้หมดแล้วครับ โอ้โหโมงไม่ตรง ทดเวลาบาดเจ็บถึง2นาทีครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับโอ้โหเพราะฉะนั้นมีเวลาครับ ยังไม่จบง่ายๆครับดูครับเพียบขึ้นมากันหมดแล้วตอนนี้มงทิ้งครับโดนกดดันครับช่วงท้ายเกม2นาทีที่เหลือ จะทานอยู่หรือเปล่าต้องมองแล้วไม่ต้องกรอบโอ้โหนี่ครับผู้ต่อสู้ยังอยู่ตรงนั้นครับเราตึงช้าเลยครับมา แต่ทิ้งออกมา ปั๊มเบิ้ลทางขวาแท็กได้หรือเปล่าไม่ได้ครับแล้วก็บอลออกข้างโอ้โหสกอร์ที่ต้องบอกว่ามันบีบหัวใจเหลือเกินครับตอนนี้สำหรับเพียบกับนิธิครับสำหรับเกมในคู่ต่อไปยังไงเตรียมตัวได้เลยเกมระหว่างทางด้านเอราวัณ FC จะลงสนามเจอกับกินนี่การ์ดครับยังไงเดี๋ยวเตรียมตัวได้เลยครับคู่ต่อไปครับน่าจะมาถึงสนามกันแล้วครับ ตรงจะเบิ้ลยาหรือเปล่าได้กรอบไม่ต้องเข้าไปครับปั๊ม เปิดลูกดีบอลเอ้าตั้มจับไม่ดีเอ้าไอ้แม่ดูครับแย่คืนเพื่อนมา โตคิดเบิ้ลโอ้โหสวยครับโออาทางขวาจับตอนแรกไม่ดีปั๊มบอลกันจังหวะสุดท้ายพี่หนู แล้วโอ้ผู้ตัดสินไอ้ฟาวไปก่อนมือน่าจะเป็นมือไปผลักแล้วจังหวะปั๊มบอลกันครับ ปั๊มทิ้งยาวทางขวาโอ้โหบอลมันมาลึกครับแม่จังหวะนี้น่าเสียดายครับ ปั๊มไปรีบเล่นแล้วต้องบอกว่าไม่ได้เปรียบกับเพื่อนยืนตำแหน่งที่ต้องบอกว่า ยังถอยลงมาเล่นบอลไม่ทันครับเกมในคู่ต่อไปยังไงเตรียมตัวได้เลยครับใกล้จะจบเต็มทีแล้วสำหรับเกมในคู่เวลาครึ่งเวลาหลังครับของคู่แรกครับ นิธิในตอนนี้มีโอกาสสูงทีเดียวครับที่ได้3คะแนนกลับบ้านไปครับ เปิดยาวมาเอ้าก้มหล่อสวยครับโอ้กระโดดคืนมาแล้วเด้งๆยิงโอ้ท้องเหลือเชื่อครับจังหวะนี้จริง ไม่มีต้องบอกว่าได้ลุ้นเลยจังหวะผู้ยิงหลุดไปไหนไม่รู้ ครับแม่ โอ้ถ้าเกิดว่ายิงเข้ามาเนี่ยปิดกล่องเลยครับยังปิดไม่ได้ครับกล่องครับดูครับเวลายังมีครับ หลบลอดขามาปิ้งโอ้ตอนนี้เพียบเหลือ2คนครับข้างหลังครับ จะยังอยู่หรือเปล่าครับโอ้โหตอนนี้มาเป็นชุดครับให้มาไอ้ดีดโอ้ยปัดทิ้งแล้วต้องมาสองรับแม่โดนชนนิดนึงเพื่อสินให้เป็น ฟรีคิกครับ ต้องลอยเพื่อเข้าไปในกรอบเขตโทษครับจังหวะแบบนี้ครับ ลงแล้วมือไปดันครับดองครับโอ้เสียฟาวครับผู้ตัดสินให้เป็นตั้งเตะโอ้เสียฟรีคิกแบบนี้นี่โอกาสดีไปเข้าทางผู้เล่นของทางด้านนิธิทันทีครับจังหวะเกมหยุดครับ รับมาใหม่ตรงเล่นเร็วเอ้ามาบอลมันหลุดมือนิดหนึ่งแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหนิธิเอาตัวรอดไปได้ครับเกมแบบนี้ยังไงต้องขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามเลยครับ หลายๆทีมครับที่เป็นทีมที่เข้ามาร่วมสนุกกับเราใน ฤดูกาลนี้เป็นครั้งแรกครับ ยังไงจะประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนิดนึงครับยังไงก่อนเริ่มเกมแล้วก็หลังจบเกมครับทุกๆทีมแล้วก็ผู้เล่นทุกๆคนครับที่ลงสนามอยู่ต้องเข้าแถวแล้วก็เดินไม้จับไม้จับมือครับในช่วง ก่อนเริ่มเกมแล้วก็หลังจบเกมครับนี่เป็นตามประเพณีเลยครับ